น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์
ครับสาธุครับอ่า น้องบอล ชลิตแซ่เบครับเชิญครับอาการทางจิตของ ผู้เดินมรรคในระดับพระโสดาบันผู้สัทธานุสารีผู้ธรรมานุสารีบุคคลครับเชิญครับ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้ารอบเมื่อคืนนะครับ ช่วงแรกก็มีจิตฟุ้งซ่านครับ มีอาการขนลุกและหาวครับ สักพักก็มีอาการคันตาครับ ช่วงกลางก็เกิดจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านครับ แล้วมีอาการวูบเกือบหงายครับ แล้วก็เกิดปิติครับ ช่วงท้ายก็เกิดอาการคันที่ตาจนอยากจะเอามือไปเกาครับ แต่ข้าพเจ้ามีสัจจะคือไม่เกาครับ สักพักเกิดจิตหดหู่อีกรอบครับ แล้วก็เกิดตัณหาคอย
หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ พอ น้องชลิตน้องบอลเนาะ เกิดความอยากนั่นแหละคือวิญญาณตั้งอาศัยทันที
น้อมกราบสา
นั่นก็คือวิญญาณตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนั้นจึงมีอะไรจิตฟุ้งซ่าน จิตหดหู่ ลังเลสงสัย ใช่ไหมตัณหาที่คอยกระซิบแสดงแล้ว ความอยาก เพื่อนสองมาแล้ว เขาจะพูดคนเดียวได้แล้วไงตามความสภาวะที่วิญญาณเข้าไปตั้งมั่น จึงเกิดความกำหนัดความพอใจ ที่จะเกาแต่ไม่เกาความเพลินแต่ก็มีอินทรีย์ที่แข็งแรงที่เข้ามา เมื่ออินทรีย์เขาตื่น เขาก็เข้ามาช่วยท่าน นะครับมีวิตกวิจารเข้ามาแล้วเข้ามาช่วยแล้วแต่ในที่สุดก็เอาไม่อยู่มารก็ถึงเข้าสิงกายผม ขันจุกเจ๊กจุกเจ๊กเกิดเวทนาเกิดสุข เกิดทุกข์อทุกขมสุขกายก็เริ่มปวด อันนี้ก็เป็นปกติ เพราะฉะนั้นน้องบอลก็ต้องข่มจิตก็คือไม่อาสาธุขอขมาด้วยคำนี้ไม่ได้ใช้ก็คือบังคับจิตด้วยจิต
นะครับ
ยกเลิกไปคำนั้นนะเมื่อเมื่อท่านบังคับจิตด้วยจิต ตัณหาที่คอยกระซิบก็ยังต้องมาอยู่เพื่อนสองก็ยังต้องมาอยู่ นะเพราะนั้นก็จะมีความตื่นเต้นความประมาทความอยากความกลัวความสะดุ้งเขาต้องมาขนลุกขนพองเต็มไปหมด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องบอล น้องบอลก็ทำไป ไม่ออกจากเสาเขื่อนเสาหลัก เมื่อไม่ออกจากเสาเขื่อนเสาหลักทุกกรณีจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดการเดินมรรคที่ถูกต้องแล้วก็มีความเพียรที่ปรารภความเพียรถูกต้อง ให้สัจจะบารมีถูกต้องแล้ว นะครับด้วย การอยู่กับการดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารอนิจจังทุกขังอนัตตาในตังอมันในโสสามินข้าไม่โสตา ดับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนกว่าเขาจะโล่งโปร่งสบาย ก็ไม่ออกจากการเดินมรรคจนกระทั่งหมดเวลา น้องบอลทำอย่างนี้หรือเปล่า
ทำอย่างนี้ครับท่านอาจารย์น้อม
แล้วผลที่ออกมาเป็นไง หลังจากออกมาจากสมาธิกายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบายจริงหรือไม่
จริงครับอาจารย์
จริงเปล่า ออกมาโล่งโปร่งสบายจริงไหม
จริงครับท่านอาจารย์
สาธุเมื่อก่อนมาเมื่อก่อนทำได้ไหม
เมื่อก่อนทำไม่ได้ครับก็
เออ ทำไมวันนี้ทำได้เนาะ
ขยับขยับไปมาครับ
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้ทำต่อไปน้องบอลทำดีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัจจบารมี นะครับเป็นการปรารภความเพียรนั่นก็คืออะไร ผู้มีศรัทธากับผู้เดินมรรค เมื่อมารู้ธรรมเห็นธรรมแล้วไปด้วยกันเข้ากันได้ร่วมกันได้ลงกันได้ดูดน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดกับน้ำนมสด เป็นทองแผ่นเดียวกันก็จะไปด้วยกันได้ แต่ถ้าแตกแยกกันเมื่อไหร่พังเมื่อนั้น ใช่ไหมเพราะผู้มีความเพียรรู้ไงพอรู้แล้วเข้าใจอยากช่วยพออยากช่วยปุ๊บเขาเรียกว่าสาระแหน่เรียบร้อยเลยพัง ไม่ตามผู้เดินมรรค พอพอมีความเพียรปุ๊บเข้าใจแล้วตามผู้เดินมรรคอย่างเดียว ไม่มีการไปไหนแล้ว สัจจะบารมีคือของผู้เดินมรรคนะ เห็นไหมปรารภความเพียรของผู้เดินมรรคนะ ขันติบารมีของผู้เดินมรรคทั้งนั้น เดี๋ยวท่านเป็นผู้มีความเพียรก็ต้องตามเขาสิ เพราะนั้นเพอดับภาษาปุ๊บก็เป็นของผู้เดินมรรคหมดเลยเห็นหรือเปล่า ผู้มีความเพียรมีกำลังต่อสู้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 ไม่ยอมออกไม่ยอมออกมาสู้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  ก็จะไปร่วมกันได้หมด เข้าใจอย่างแบบนี้
เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
เก่งมากก็ทำต่อไปทำต่อไปนะครับแล้วเราก็กำลังอัปเดต อัปเดตข้อมูลให้อีกเดี๋ยวก็จะปรับอัปเดต ในขั้นตอนให้อีกซึ่งจะกระชับรวบรัด แล้วก็ smooth ลื่นไหล นะครับก็อธิบายตามธรรมแบบนี้เนาะ ก็จะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างถูกต้อง และเป็นไงการปฏิบัติ ดีขึ้นกว่าเก่าไหมกระชับกว่าเก่ารู้สึกดีขึ้นกว่าเก่าเยอะไหม
ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะครับท่านอาจารย์
สามารถสามารถตอบได้ทันใจ เช่นอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างสิ
เช่นหลัง
ดีขึ้น
ก็แบบ มี สมาธิขึ้นไม่ ไม่ เรียกว่าไม่
วอกแวก
ใช่ครับท่านอาจารย์ไม่ขยับไปมา
อืมสาธุ นะครับก็คือเต็มรอบแห่งการเจริญของเขา เขาก็จะสามารถ นะครับมีอินทรีย์สูงขึ้นเมื่ออินทรีย์สูงขึ้นก็อินทรีย์ห้าก็ตื่น เมื่อตื่นปุ๊บนิวรณ์ห้าก็ทำอะไรไม่ได้ นิวรณ์ห้าทำอะไรไม่ได้แล้วก็มีการเดินมรรคต่อเนื่อง ทั้งกลางคืนและกลางวัน นะครับก็จะทำให้ องค์การเดินมรรค องค์ความเพียรองค์ผู้มีศรัทธา นะครับ องค์ผู้มีความเพียร รวมกันเป็นหนึ่งหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเมื่อเขาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง สภาวะของนิวรณ์ห้า นะครับที่จะปรากฏ ก็ไม่มีกำลัง นะครับเมื่อนิวรณ์ห้าไม่มีกำลังนั่นก็หมายถึงว่าองค์สมถะ ก็เกิดขึ้นแล้ว นะครับเมื่อมีองค์สมถะก็จะไปหนุน นะครับจะน้อมนำ จะเข้าสู่องค์วิปัสสนา นะครับตรงนี้ก็จึงทำให้น้องบอลผู้เดินมรรคผู้ใหม่ นะได้รับธรรมตรงนี้พอได้รับธรรมตรงนี้ นะก็จะสามารถมีกำลังขึ้น นะครับแม้เป็นธรรมเบื้องต้น ก็มีกำลังในในระดับของธรรมเบื้องต้น ก็มีอินทรีย์ในระดับของ การที่ไม่ถอยกลับ ที่การเข้าสู่ระบบ มีความเจริญมีความสุข โดยทางธรรม นะครับก็จะทำให้ ผู้เดินมรรคเขาก็สดชื่นด้วย นะครับ ก็ปลอดจากอันตรายพ้นจากอันตราย ในจิต นะครับเพราะนั้นจิตขึ้นจึงปลอดโปร่งโล่งสบายไปด้วย นะครับโดยมรรควิธีอนุสาสนีปฏิหารของพระองค์ นะครับ ประมาณนี้ไหมหรือว่ามีมากกว่านี้
ประมาณนี้
สาธุอ่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ครับหลังจากที่เจ้าก็หมอข้าพเจ้าต้องบทขึ้น ผู้ใหม่ครับ อันนี้ข้าพเจ้าสงสัยว่าบทขึ้นทำผู้ใหม่นี้ข้าพเจ้าควรท่องตั้งแต่เริ่มก่อนนั่งสมาธิหรือว่าหลังจากนั่งสมาธิ
โอ้สาธุหมายถึงว่าจะท่องขึ้นธรรมก่อนนั่งสมาธิ หรือหรือหลังจากนั่งสมาธิ
ครับ
ใช่ไหม อ่าเพราะนั้นขึ้นธรรมขึ้นธรรมก็คือ อ่าที่ท่านจะต้องลงกราบแล้วก็ตั้งจิตภาวนากุศลกรรมบถสิบอะไรนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าเพราะนั้นตรงนี้ก็คือน้องว่าก็จับภาษาต่อเนื่อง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 เดินนิจังด้วยตาในตังอมะในโสตมิโนโสตาเพื่อกายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบายปุ๊บก็เข้ามากราบพระองค์ขึ้นธรรมเลย
น้อมกลับสาธุครับ
เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีมานั่งปั๊บเลย ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้วอร์ม เพราะนั้นการเดินมรรคแบบพระองค์จึงเดินมรรค ใช้เวลาประมาณสิบหกชั่วโมงต่อวันโดยประมาณรวมรวมนอนด้วยนะ นอนแปดชั่วโมงก็ลดลงไป อาจจะนอนแปดชั่วโมงเพราะนั้นก็จะเหลือเวลาที่เดินมรรค ในปัจจุบันเพราะเวลานอนเราก็กำหนด นอนไปด้วย นะครับกำหนดการท่องไปด้วย นะก็จะทำให้สดชื่นแจ่มใส นะครับไม่ใช่ว่า ไม่ไม่หยิบฉวยไวเลยเข้าห้องน้ำก็สามารถท่องได้ นะครับไม่ว่าจะทำภารกิจใดๆ ขับรถก็ได้ ใช่ไหมครับกินข้าวก็ได้ นะทำงานด้วยก็ได้เดี๋ยวจะชินไปเองเดี๋ยวจะคุ้นชิน แต่ถ้าไม่ทำเลยไม่ฝึกเลยแล้วก็จะอยู่กับโลกธรรมแปดก็จะไหลตาม จะฟังคนนู้นก็พูดก็ชื่นใจไปกับเขา ฟังคนนี้ก็เมาก็ไปกับเขา พอดูซีรีส์ก็ไปกับเขา เห็นไหมเดี๋ยวเราก็ไปทำเองหมด ไม่ได้ต้องตัดโลกธรรมแปดเพราะเวลานี้เป็นเวลาที่เรากำลังเข้าสู่โหมดอริยะ โหมดความเป็นพระอริยะ ไม่ใช่โหมดปุถุชนเพราะปุถุชนเนี่ยเราเข้ามาอยู่กับเขานานแล้ว นะเขากลืนกินเรามานานแล้ว ตอนเนี้ยเราจะต้องหยิบฉวยไว อะไรที่สามารถทำได้รีบทำเลย สั่งกาแฟก็กำหนดได้ ใช่ไหมขับรถก็กำหนดได้ เมากันคุยกันระหว่างวันก็กำหนดได้ ไม่ให้มันไหลเพลินตามตาที่เห็น ตามหูที่ได้ยินใช่ไหมอันนี้อาหารอร่อยอันนี้โอ้โหหมูอร่อยมากแล้วชาติดีมากเดี๋ยวไปกินอีกไหลไปกับเขารีบกลับมารีบกลับมาที่เสากันเสาหลัก นะครับไม่ได้ให้ทำเฉพาะในสมาธิทำทั้งหมด ที่ท่านหายใจ ที่ท่านเดินไปเดินมากินข้าวอาบน้ำล้างจานทำงาน คือทุกขณะจิต ทำให้ได้มากที่สุดจริงอยู่แต่ต้องมีการหลุดมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องแปลก นะเพราะเราเป็นพระสาวกยังไงเราก็ทำได้ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนพระองค์อยู่แล้วแม้แต่ตัวเราเองที่เป็นผู้สอนก็ไม่สามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พยายามทำให้มากที่สุด มากที่สุดเพราะนั้น การที่เรายิ่งทำมากยิ่งทำเยอะ ผลก็ได้ผลก็เห็น ทันตา ในทิฏฐธรรม นะครับในทิฏฐธรรมในปัจจุบันนั่นแหละนะครับ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
ท่านอาจารย์ครับ
นะเพราะนั้นผลก็จะเกิดขึ้นกับปัจจุบันที่ท่านเดินมรรคนั่นแหละ การที่ไม่เคยโล่งเลยมีแต่นั่งแล้วก็วุ่นวายอีเลงตุงนังไม่รู้เดี๋ยวนี้นั่งแล้วสบายไหม
สบายครับท่านอาจารย์
เห็นไหมเกิดความสบายเมื่อก่อนนั่งแล้วไม่รู้อะไรตีกันอย่างกับยุงตีกันนะตุ้งแดงตุ้งแดงออกจากสมาธิปวดหัวเลย ตอนนั่งปุ๊บสบายปุ๊บออกสมาธิเขาเบากายเบาจิต โล่งโปร่งสบาย นะครับนะครับท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ
อาจารย์ ยอมรับสาธุครับ
เป็นไหมเป็นแบบนี้เปล่าเบากายเบาจิตโล่งโปร่งสบายไหม
โล่งโปร่งสบายครับเพราะหลังจากนั่งสมาธิเสร็จข้าพเจ้าก็ปิติน้ำตาไหลทุกครั้ง
อ๋อไม่ต้องไปสนใจเขาเราก็ดับ
ครับ
เขาจะไหลก็เรื่องของเขาเราไม่สนใจนะครับเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องเรา นะเพราะว่าเขาดูดดื่มเขาสดชื่นเขาในเมื่อเขามาถูกทาง นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่แต่ละท่านแต่ละท่านจะไม่มีธรรมองค์นี้ก็มีทั้งนั้นแหละมีมากมีน้อย นะครับมีมากมีน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีเราก็รับไว้สิ่งที่ไม่ดีเราก็ดับเพราะว่าองค์จึงให้ดับให้หมดไม่ว่า ส่วนนั้นจะเป็นส่วนอะไรก็แล้วแต่จะเป็นทั้งกุศลและอกุศล เห็นไหมครับเพราะในชีวิตเกิดมาโอ้โหไม่ใช่อยู่ดีน้ำตาไหลเองได้ที่ไหนหรอก นี่มาปฏิบัติในความดีเขาก็เกิดปิติของเขาผู้เดินมรรคเห็นไหมเกิดปิติผู้มีศรัทธาเกิดปิติ ผู้มีความเพียรเกิดปิติก็เป็นเรื่องปกติ นะครับปิตินั้นก็ต้องดับให้หมดไม่งั้นจะไปยึดปิติอีก เห็นไหมทุกสิ่งอย่างถึงต้องอยู่กับปัจจุบัน นะครับ ปิติเขาก็มาในอดีต ไม่ใช่อยู่ดีร้องไห้เดี๋ยวนี้ที่ไหน ก็เกิดจากการปฏิบัติที่ซาบซึ้งที่ผ่านมาแล้วหนึ่งนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีปิติถึงเกิด หรือเกิดมาสิบวินาทีหนึ่งวินาทีสามวินาทีปิติเกิดเป็นปกติเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา มีหน้าที่ดับอย่างเดียวอยู่ปัจจุบัน อันนั้นเป็นอดีตไปแล้ว ใช่ไหมแต่เรายังเอามาพูดมาคิดมาคำนวณ มาเจรจากันโอ้โหเป็นเดือนเป็นปียังมีปิติอยู่เลยอันนั้นไม่ใช่ธรรมพระองค์ ธรรมพระองค์ก็อยู่ปัจจุบัน อยู่ปัจจุบันนะครับอยู่ปัจจุบันเท่านั้น อดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจครับท่านอาจารย์น้อมกราบ
เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วครับท่านอาจารย์
ก็ไปเดินมรรคต่อนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับท่าน น้องบอลท่าน ชลิตแซ่เบสาธุผู้เดินมรรคในระดับพระโสดาบันผู้สัทธานุสารีและ พระโสดาบันผู้ธรรมานุสารีบุคคลสาธุครับสาธุ
น้อมกราบโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุครับ